สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันที่อุตรดิตถ์นะคะ ก็คือบ้านเราเอง วันนี้เราจะพาไปซื้อทุเรียนนะคะ ที่ตลาดหัวดงค่ะ เป็นจากชาวสวนนะคะ เขาตัดลงมาแล้วก็มาขายที่ตลาดที่หัวดงนะคะ เป็นราคาส่งค่ะ แต่เหมายกเข่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ต้องไปเลือกดูค่ะ มีทั้งทุเรียนหล่นแล้วก็ทุเรียนตัดนะคะ ทุเรียนตัดก็อีกราคาหนึ่งแพงกว่ากันประมาณ สิบยี่สิบ บาท แต่ถ้าทุเรียนหล่นก็ ก็กินได้อะค่ะ กินได้อยู่ นี่ตลาดหัวดงค่ะ นี่มาถึงราคานี้ค่ะแม่ค้า นี่ก็คือแล้วก็จะมีคนมาหาเลือกนะคะ ต่างต่างถิ่นต่างจังหวัดก็มาค่ะ นี่มีหลายราคาค่ะ มีหลงมีหลิน มีหมอนทอง มีพันธุ์ชมพูสี แล้วก็พื้นเมืองนะคะ พื้นเมืองหอมอร่อยหวานมาก แต่ว่าเม็ดมันจะใหญ่ราคาถูกค่ะ มีตั้งแต่ ราคา สี่สิบ บาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนหมอนทอง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เนี่ยจ้ะ มีแต่ลูกสวยๆนะคะ แต่ต้องเหมายกเข่งค่ะ อ่า ต้องตกลงกับแม่ค้ากันเองเนาะ แม่ค้าใจดีค่ะ น่ารักทุกคน เราก็ได้มาประมาณ สี่ห้า ลูกนะ นี่ แล้วก็จะมีทุเรียนถูก แล้วก็มีคัดแยกคัดเกรดตาม สไตล์อันนี้เขาเลยนี่ นี่เป็นทุเรียน นี่เป็นมะไฟ ส่วนตัวนี้นี่แนะนำค่ะเมี่ยงแถวบ้านเราอร่อยมาก อร่อยจริง ส่วนนี่เขาจะคั่วบกนะ นี่ค่ะมีเป็นกองด้วยแต่ไม่ได้ถามราคานะคะ ส่วนนี่ โลละร้อยยี่สิบก็มีค่ะ แต่ต้องเหมายกเข่งค่ะ มีประมาณสิบกว่าลูกหรือเข่งหนึ่งเข่งเยอะๆอ่ะ อันนี้โลละห้าสิบนะคะ เป็นทุเรียนแตกเนาะ สำหรับคนที่จะไปทำทุเรียนกวนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ นี่ของเจ้านี้ค่ะเด็ดเลยร้อยยี่สิบยกเข่งหมดเนี่ยค่ะ โลละร้อยยี่สิบค่ะ จ้า ลูกสวยๆนะคะ พูใหญ่ๆนะ เราก็ได้มามาสี่ลูกแค่นี้นะคะ